สวัสดีครับอยู่กับคนนอนนาฟาร์มเห็ดฟางชัยภูมิเช่นเคยอีกแล้วนะครับ วันนี้พามาชมเห็ดตอ2ที่เมื่อเช้าเก็บไป 15.5 กิโลนะครับ ตอนนี้ ตอนเย็นนะครับช่วงเย็นๆก็ พามาดูดอกเห็ดนะก็ออกไม่เยอะหรอกครับแต่ว่าดอกเขาใหญ่นะครับก็ไซส์รุ่นประมาณเกือบ1 ขีดเลยทีเดียวนะครับเมื่อเช้านี้เข้ามาก็ดูเหมือนจะไม่มีดอกสักเท่าไหร่นะครับแต่เมื่อเก็บไปชั่งน้ำหนักแล้วปรากฏว่า ได้15 กิโลกับอีก2 ขีดนะครับ อันนี้จะเป็นรุ่นดอกค่อนข้างเล็กลงกว่าเมื่อเช้าแล้วนะครับ นี่นะ ก็จะดอกประมาณนี้นะครับอันนี้ดอกเป็นขนนะครับดอกเป็นขน เขาบ่งบอกอะไรนะครับดอกเป็นขนเขาบ่งบอกกับเราว่า อากาศไม่พอนะครับอากาศไม่พอเพราะฉะนั้น เราถึงต้องทำการแย้มประตูช่วยนะครับเราจะแย้มไว้ ตามสภาพของขนดอกนะครับเดี๋ยวพามา เรียนรู้เทคนิคการแย้มนะครับ ถ้า ในโซนกลางโรงเรือนนะครับมีลักษณะดอกเป็นขนในชั้นที่2กับชั้นที่3ด้านบนนะครับ การแย้มนะครับ เราจะทำการแย้มประมาณนี้นะ แย้มให้มัน อยู่ในระดับ สักประมาณ ลง ชั้นข้างบนแล้วก็ขนานลงมากับข้างล่างประมาณนี้นะครับเพื่อให้อากาศเข้าไปในบริเวณด้านบนทำไมไม่เปิดให้ถึงด้านล่างนะครับถ้าเปิดถึงด้านล่างนะครับชั้นล่างมันจะแห้งเพราะว่าอากาศที่เป็นออกซิเจนเขาจะเข้าด้านล่างนะครับอากาศเขาจะเข้าด้านล่างทำให้ ชั้นล่างเนี่ยแห้งไวนะครับแห้งไวนะ นะครับแล้วทีนี้เห็ดตอ2ทำอย่างไรนะครับเห็ดตอ2นะจะหมดไป เมื่อ เห็ดรุ่นแรกหมดนะครับ มันจะมี2วิธีในการทำเห็ดตอ2คือ1ปล่อยให้เห็ดเขาเกิดขึ้นมาเองเรื่อยๆนะครับ2ทำการรดน้ำแล้วปิดรูเอาตอ2 2วิธีนี้นะครับเราจะสังเกตจากการเกิดของดอกเห็ดนะครับถ้าดอกเห็ดที่ออกมาเป็นรุ่นพลึบนะครับเต็มชั้นเพาะเนี่ยนะออกมาพลึบเต็มชั้นเพาะแล้วเก็บไปหมดไวเนี่ยนะครับเราจะต้องทำการปิดโรงเรือนปิดรูระบายอากาศทุกอย่างให้หมดนะครับแล้วก็เช็คว่าชั้นเพาะของเราแห้งหรือเปล่านะครับถ้าชั้นเพาะของเราแห้งนะครับเราต้องทำการรดน้ำบนชั้นเพาะให้มีความชื้นนะครับพอเหมาะห้ามรดเยอะนะครับเพราะว่ากากมันเขาเริ่มเสื่อมสภาพเดี๋ยวความร้อนเขาจะส่งทำให้เห็ด ดอกเห็ด โตไม่ได้นะครับเห็ดถึงดอกจะใหญ่ขึ้นมามันก็จะยุบจะฝ่อนะครับนั่นเกิดจากความเสื่อมสภาพของกากมันนะนี่คือหัวใจของเห็ดตอ2นะครับอันนี้ก็เริ่มจะเก็บได้เหมือนกันนะครับเก็บได้แล้วแหละนะ รุ่นแบบนี้เก็บได้นะครับรุ่นนี้เขาจะโตเดี๋ยวผมจะไว้ทำเห็ดแย้มตอนเช้าขายนะเพราะว่าจะขายดีแถวบ้านนะครับเพราะว่าไม่เยอะแล้ว นี่นะครับ นี่คือเห็ดสายพันธุ์เพชรพญาแลของเรา นี่คือราขาวนะครับ เนี่ยเขาจะสามารถเกิดบนราขาวได้ มันจะเกิดบนราขาวได้ มันก็จะมีปัจจัยอีกนะครับ เดี๋ยวเราค่อยมาคุยกันใน EP ต่อไปว่าทำอย่างไรเห็ดจะเกิดบนราขาวได้โดยไม่มีปัญหาหรือปัญหาน้อยที่สุดเดี๋ยวจะมาคุยกันนะ แล้วเราจะเลิกกลัวเรื่องราขาวไปเลยนะครับ เดี๋ยวจะมาคุยให้ฟังนะครับ วิธีเอาดอกนะครับ ในกรณีนี้นะครับของผมมันจะร้อน ด้านข้างจะร้อนนะครับ ในตอนแรกอุณหภูมิจะสูง วิธีก็คือเห็ดบริเวณด้านข้างเขาจะค่อยๆหมดนะครับ แล้วตรงกลางเนี่ยยังไม่มีดอกเลย ตรงกลางเนี่ยไม่มีดอกนะครับ แล้วทีนี้นะครับ วิธีทำก็คือลดน้ำบริเวณที่ไม่มีดอกนะครับ ถ้าบริเวณด้านข้างชื้นเราไม่ต้องลดนะเราก็ไปลดตรงกลางนะครับ แล้วก็เปิดระบายอากาศตามปกติ นั่นคือไม่ต้องปิดรูระบายอากาศนะครับ แต่ถ้าของใครเห็ดออกมาเป็นชุดเป็นชุดนะครับ ออกมาพรึบออกมาพรึบแล้วหมดนะครับ แล้วบนชั้นไม่มีดอกเห็ดเลยจำเป็นต้องลดน้ำแล้วปิดรูระบายอากาศนะ การให้น้ำก็ให้พอเหมาะนะครับ อย่าให้ชื้นเกินไป เห็ดเขาไม่ได้ชอบชื้นมากนะครับ ทีนี้นะครับ วิธีสังเกตว่าเมื่อปิด รูอากาศแล้วจะต้องปิดกี่วัน บางคนปิด1วัน บางคนปิด2วันนะครับ วิธีที่จะสังเกตได้คือว่า เมื่อปิดรูระบายอากาศแล้วนะครับ สิ่งที่จะต้องเจอก็คือ ต้องมีการเดินเส้นใยขึ้นมาใหม่แบบนี้นะ เดินเส้นใยบนวัสดุเพาะใหม่แบบนี้นะครับ แล้วทีนี้ เมื่อเปิดให้อากาศหลังจากที่เราปิดอากาศมา 1-2 วัน เห็ดเขาก็จะเริ่มติดเม็ดมาอีกประมาณนี้นะครับ เห็ดจะเริ่มติดเม็ดมานะ อันไหนที่แข็งแรงเขาก็จะโตนะครับ อันไหนที่ไม่แข็งแรงเขาก็จะหัวยุบยุบไปนะครับ เขาก็จะยุบยุบไปแบบนี้นะครับ เนี่ยนะ ดูตรงนี้นะครับ นี่เขาก็จะยุบยุบไปถึงติดเม็ดมาก็ยุบ สาเหตุมาจากอะไรนะครับ สาเหตุหนึ่งมาจากความชื้นบนชั้นเพาะเกิน หรือ ความเย็นของวัสดุกากมัน อย่างที่บอกครับตอ2เห็ดเขาเริ่มเสื่อมสภาพ นะครับ มันก็จะไม่ค่อยติดเม็ดมากเท่าไหร่ แต่เม็ดเขาจะห่างนะครับ ลูกออกจะ สวยนะ ถ้าใช้ตามสูตรที่ผมใช้กับเชื้อเพชรพญาแลของผมนะครับ เชื้อตัวอื่นผมไม่รู้นะครับ ผมไม่รู้ว่าต้องบริหารจัดการอย่างไรนะครับ แต่เชื้อเพชรพญาแลของเรานะครับ เป็นเชื้อของเราเราสามารถแนะนำได้นะครับ ว่าจะทำยังไงให้เห็ดออกมาได้ลูกสวยๆเต่งๆตึงๆแบบนี้นะครับ อันนี้เห็ดตอ2ดอกยังแน่นยังตึงนะครับโรงเรือนนี้ผมเก็บไปแล้ว170กิโลนะครับ พื้นที่64ตารางเมตรนะครับ ก็ ถือว่า ไม่พลาดนะครับ ถือว่าโอเคนะครับ เป็นเห็ดตูมอยู่ที่ประมาณ150กิโลได้แล้วนะครับ อันนี้ก็คือเห็ดร้อนเห็ดแตกนะครับ ก็ไม่ค่อยเยอะหรอก ผมไม่ได้เปิดอากาศนะครับนะ ก็ อันนี้ก็ถือว่าดอกโตนะครับ ดอกโต ดอกแตกนะ ถ้าเป็นเห็นว่ามีดอกแตกแบบนี้ควรมาให้อากาศ อย่างเร่งด่วนนะครับ เพราะว่าเขาบอกว่าเขาร้อน นะ เนี่ยนะครับดอกแตกก็เก็บออกไปนะครับ ก็ขายได้เหมือนเดิมนะครับ ดอกของเราก็จะอยู่ประมาณนี้ ในช่องของเราจะ ไม่ค่อยชอบเห็ดดกนะเห็ดดกไม่ใช่ว่าจะดี เสมอไปนะครับเพราะว่า เห็ดดกเนี่ยนะดอกเขาจะขึ้นมาพรึบนะครับถ้าใครทำไม่ได้ทำไม่เป็นเอาเห็ดไม่เป็นเห็ดเขาก็จะเล็กบานไวแล้วก็บางทีก็จะเล็กแล้วแน่นกันเกินไปทำให้ปริมาณกิโลที่เราจะได้ไม่ได้นะครับไม่ได้มันก็จะเกิดความเสียหายในการเพาะเห็ดนะครับ เรื่องการหมักวัสดุเพาะนะครับเรื่องอะไรเนี่ยมันก็มีความจำเป็นมีความสำคัญอย่างมากนะครับเหมือนที่ผมได้เคยกล่าวเอาไว้นะครับวิธีการเตรียมวิธีอะไรทุกอย่างนะครับ โรงนี้ก็ เป็นเชื้อแก่ด้วยซ้ำนะครับที่ผมเอามาเพาะนะเพื่อทดสอบว่าเชื้อแก่จะให้ผลอย่างไรกับดอกนะ อีกโรงนึงก็ใช้เชื้อหนุ่มนะครับสิ่งที่ปรากฏก็คือว่าเชื้อแก่เมื่อนำมาใช้กับโรงเรือนนะครับลักษณะดอกทุกอย่างเหมือนเชื้อหนุ่มเลย เหมือนทุกอย่างนะครับสวยทุกอย่างแต่ มันมีแต่นะความแน่นของเนื้อนะครับความแน่นของเนื้อของดอก จะไม่แน่นเท่าของเชื้อที่เป็นเชื้อหนุ่มนะครับเขาจะมีความ ลดหลั่นกันนิดนึงนะครับแต่ไม่ใช่น่าเกลียดแต่ไม่ใช่เห็ดที่ไม่สวยนะเป็นเห็ดที่สวยแต่ถ้าใครชอบแน่นๆตันๆก็ควรใช้เชื้อหนุ่มนะครับแล้วมันจะมีความแข็งแรงกว่าเชื้อแก่หน่อย นะครับ ส่วนที่ว่า หว่านไปแล้วจะเก็บได้กี่วัน ตัวที่จะบ่งบอกว่าจะเก็บได้กี่วันหรือไม่ได้กี่วันมันคือตัวเนี้ยนะตัววัสดุเพาะของเรานะครับว่ามีความร้อนหรือว่ามี คุณสมบัติที่ยังคงสามารถให้เห็ดเกิดได้และเจริญเติบโตได้หรือไม่นะครับ แล้วก็ ทำไม เห็ดตอสองบางคนทำออกบางคนทำไม่ออกนะครับ บางคนทำออกบางคนทำไม่ออกมันเกิดมาจากอะไรมันเกิดมาจากสภาวะกากมันมันเริ่มเสื่อมสภาพคำว่ากากมันเริ่มเสื่อมสภาพมันก็คืออาการที่กากมันที่เริ่มแปลงสภาพ จากค่าความเป็นกรดนะครับความเป็นกลางนะครับเมื่อมันเสื่อมสภาพมันจะกลายเป็นค่าเป็นด่างนะครับถึงเชื้อเห็ดในแปลงเพาะคุณจะแข็งแรงขนาดไหนแต่เห็ดฟางไม่สามารถเจริญเติบโตได้ดีบน ชั้นเพาะที่มีสถานะที่มีความเป็นกรดหรือเป็นด่างสูงเกินไปได้นะครับเพราะฉะนั้นเห็ดฟางตอสองของแต่ละที่นะครับของแต่ละฟาร์มนะเขาถึงจับเม็ดมาไม่เหมือนกันนะครับบางคนบอกว่าจับมาเต็มแต่ทำไมฝ่อหมดได้เห็ดไม่เยอะอ่ะแต่ทำไม หนูเห็นโรงของพี่เห็ดออกไม่เยอะแต่ติดทุกเม็ดนะมันก็จะมีกลเม็ดเคล็ดลับในการดูแลอยู่นะครับซึ่ง ทางทีมงานเชื้อเห็ดฟางเพชรพญาแลของเราเนี่ยได้ศึกษาและวิจัยนะครับทำความรู้เกี่ยวกับเรื่องนี้มาเพื่อเป็นบทสรุปนะครับเพื่อมาอธิบายในคลิปให้ฟังนะครับแต่ว่าเชื้อเห็ดฟางของแต่ละเจ้าอุปนิสัยไม่เหมือนกัน บางคนบอกว่าเอาไปทำเหมือนพี่แล้วไม่ได้เลยนะเป็นเพราะอะไรเพราะว่าเราไม่ได้ทำการทดสอบกับเชื้อเห็ดฟางเจ้าอื่นนะครับมันก็จะบอกไม่ได้นะครับ นะแต่ว่าหลักการมันก็อยู่คล้ายๆกันประมาณนี้นะครับอยู่ที่ผลผลิตมากกว่านะครับว่า เราจะได้ผลผลิตแบบไหนนะผลผลิตที่เราจะได้เป็นแบบไหนนะครับ นี่ก็คือการทำเห็ดตอสองก็อย่างที่บอกมีอยู่แค่2ส่วนก็คือว่า ส่วนที่ปิดโรงเรือนปิดรูระบายอากาศแล้วทำให้เส้นใยเดินมาอีกรอบนะครับแล้วเปิดอากาศตามปกติรดน้ำนั่นแหละนะครับ อีกวิธีหนึ่งก็คือว่า <coughs> เป็นเห็ดที่ทยอยเกิดนะครับเราก็ในส่วนไหนที่แห้งเราก็ทำการรดน้ำนะครับถ้าด้านข้างไม่แห้งเห็ดเกิดอยู่เราก็ไม่ต้องไปรดนะส่วนไหนตรงกลางที่มันแห้งเห็ดยังไม่เกิดเราก็รดน้ำโซนนั้นแล้วก็เปิดอากาศ ตามปกตินะครับมันก็ไม่เชิงเห็ดตอสองหรอกเขาเรียกว่า เห็ดที่เกิดเรื่อยๆนะครับแต่เกิดยังไม่เต็มแผงแบบนี้จะได้ดอกที่สวยๆแบบของผมนะครับคือดอกใหญ่ๆที่ เก็บนะครับที่เก็บเนาะก็จะประมาณนั้นตามด้วย ประสบการณ์ที่ทำมาผมจะชอบเห็ดที่ทยอยเกิดนะครับเห็ดที่ทยอยเกิดจะให้เห็ดดอกที่ค่อนข้างใหญ่แล้วก็สวยแล้วก็น้ำหนักดีนะครับดีกว่าเห็ดที่ดกแล้วก็ตัดยากนะครับเห็ดดอกใหญ่ตัดง่ายนะครับ ก็วิธีการทำดอกเห็ดก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับก็จะอยู่ประมาณนี้แหละนะในการทำเห็ดตอสองนะครับ ส่วนจะได้มากได้น้อยหรือใคร ทำแล้วออกเยอะออกน้อยมันก็อยู่ที่ปัจจัยเรื่องวัตถุดิบในการเพาะของเรานั่นเองนะก็ขอสรุปไว้ประมาณนี้นะครับคืนนี้นะครับมีไลฟ์สดนะบน Facebook ส่วนตัวคนนอนนาฟาร์มเห็ดฟางชัยภูมินะครับเรื่อง ความสำคัญของค่า pH กับการเพาะเห็ดฟางท่านใดก็สนใจก็2 ทุ่มนะครับ add Facebook ไปได้นะครับคนนอนนาฟาร์มเห็ดฟางชัยภูมิ โรงเรือนนี้น่าจะได้อยู่ที่ประมาณ190กิโลหรือ180 85กิโลประมาณนั้นนะครับที่หวังๆอยู่ที่เห็นอยู่บนนี้ก็ไม่ต่ำกว่า10กิโลนะครับที่บางๆอยู่ใต้ชั้นบ้างอะไรบ้างนะครับเห็นแค่นี้ก็ประมาณ 10-15 กิโลได้นะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ฝากไว้เท่านี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดเป็นกำลังใจนะครับกดติดตามนะครับเพื่อจะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องคนนอนนาฟาร์มเห็ดฟางชัยภูมิของเราแล้วกันสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ